ความเคลื่อนไหวของนายกรัฐมนตรีเช้านี้ค่ะ เดินทางไปเป็นประธานในการประชุมที่กระทรวงวัฒนธรรม ช่วงนี้เดี๋ยวเราไปชมคลิปบรรยากาศกันค่ะ
เนื่องจากท่านรองนายกสุริยะนะคะประธานกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาตินะคะได้ติดภารกิจนะคะแล้วก็ได้มีการมอบหมายนะคะให้ฉันเป็น เนื่องในเป็นรองประธานกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาตินะคะปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานในการประชุมในวันนี้แทนนะคะ การประชุมในวันนี้ค่ะก็จะมีเรื่องเร่งด่วนเพื่อที่จะพิจารณานะคะจำนวน2เรื่องค่ะคือวาระที่ 4.1 นะคะก็จะเป็นการขออนุมัติ งบประมาณนะคะการประมาณการรายจ่ายของกองทุนส่งเสริมงานวัฒนธรรมประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2569 นะคะแล้วก็ในวาระที่ 4.2 วาระลับนะคะซึ่งเรื่องนี้จะถือเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะที่กรรมการทุกท่านนะคะจะได้ร่วมกันพิจารณา นะคะดิฉันจึงขอให้ฝ่ายเลขานุการนะคะนำวาระเรื่องเพื่อพิจารณาขึ้นมาเป็นอันดับแรกก่อนนะคะ สำหรับการรับรองรายงานการประชุมค่ะเนื่องจากฝ่ายเลขานุการนะคะได้แจ้งเวียนให้คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติพิจารณาไปก่อนแล้วนะคะเป็นรายงานการประชุมนะคะวาระปกติจำนวน6หน้าวาระลับจำนวน3หน้าและวาระลับมากจำนวน17หน้าแจ้งเวียนให้คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติพิจารณาไปก่อนแล้วโดยมีกรรมการขอแก้ไขรายงานการประชุมจำนวน1ท่านค่ะทั้งนี้นะคะฝ่ายเลขานุการได้ดำเนินการแก้ไขเรียบร้อยแล้วค่ะหากท่านใดนะคะมีข้อแก้ไขเพิ่มเติมสามารถแจ้งฝ่ายเลขานุการได้ในการประชุมครั้งนี้ค่ะถ้าไม่มีเรื่องแก้ไขนะคะดิฉันจะขอให้ที่ประชุมนะคะรับรองรายงานการประชุมค่ะ ส่วนในเรื่องของเรื่องเพื่อทราบนะคะเป็น เรื่องการดำเนินงานตามมติที่ประชุมคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติซึ่งจะมีจำนวน4เรื่องแล้วก็หลังจากการพิจารณาวาระเรื่องเพื่อพิจารณาเรียบร้อยแล้วนะคะจะได้ให้ฝ่ายเลขานุการเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมเพื่อทราบต่อไปค่ะจากนี้ก็ขอเชิญฝ่ายเลขานุการดำเนินงานค่ะ
ขอบพระคุณท่านประธานนะครับ
ไอ้สัญญาณที่บอกว่าวันศุกร์นายกจะรอดเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีสัญญามาหลายเรื่องอย่างล่าสุดวันนี้ก็จะเป็นสัญญาในส่วนของท่านนายกอิ๊งมีทั้งภาพมีทั้งเสียงนะครับว่าผู้นำเนี่ยพร้อมสู้และเดี๋ยววันศุกร์ จะ เข้าทำเนียบรัฐบาลแต่ว่าไอ้สัญญาอีกสัญญาหนึ่งหรือว่าสัญญาอีกสัญญาหนึ่งเนี่ยมันเกิดขึ้นในที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เมื่อวานนี้นะคะในการประชุมคณะรัฐมนตรีที่มีนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนั่งหัวโต๊ะส่วนนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมค่ะเข้าร่วมประชุมคณะรัฐมนตรีผ่านระบบซูมโดยตลอดการประชุมนะคะมีรายงานว่านายกอิ๊งมีสีหน้าสดใสค่ะแล้วก็มีการกล่าวขอบคุณที่ คณะรัฐมนตรีมาให้กำลังใจนะคะ แล้วก็มีประโยคเด็ดบอกว่าหวังว่าจะได้กลับมาทำงานค่ะ โดยรายงานข่าวนะคะ ระบุว่าวันที่ 29 สิงหาคมก็คือวันศุกร์นี้พรรคเพื่อไทยนัดรวมสสเวลา 14 นาฬิกาที่ทำการพรรคเพื่อไทยค่ะ ก่อนที่จะเดินทางพร้อมกันไปที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อให้กำลังใจนายกแพทองธาร โดยมีการจัดรถเอาไว้รองรับ ส่วนรัฐมนตรีในสังกัดพรรคเพื่อไทยก็จะตรงไปที่ทำเนียบรัฐบาล เพื่อรอฟังผลคำวินิจฉัยจากศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
วันศุกร์ศาลจะประชุมกันก่อน 9 โมงใช่ไหม แล้วก็นัดอ่านคำวินิจฉัย
ค่ะ
ตอน 3 โมง
15 นาฬิกาค่ะ
15 นาฬิกาเท่ากับว่าไอ้ภาพของทำเนียบวันศุกร์เนี้ยจะเต็มไปด้วยรัฐมนตรีแล้วก็สสพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
ไปให้กำลังใจนายกอิ๊งขณะที่ทางโฆษกพรรคเพื่อไทยอ่ะเขาก็ เหมือนว่าเขาก็จะมั่นใจเหมือนนายกอิ๊งเลยนะว่าวันศุกร์เนี้ยจะรอด
ทางด้านคุณดนุพรปุณกันค่ะ สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคเพื่อไทย เปิดเผยกับสื่อว่าพรรคยังมั่นใจในความบริสุทธิ์ของหัวหน้าพรรคและเชื่อมั่นในคำชี้แจงที่ยื่นต่อศาล อย่างไรก็ตามหากผลออกมาไม่เป็นไปตามที่หวัง พรรคเพื่อไทยก็พร้อมที่จะผลักดันแคนดิเดตนายกอีกคนของพรรค คือนายชัยเกษมนิติสิริให้รับตำแหน่งต่อทันทีค่ะ ทางด้านคุณดนุพรนะคะก็ย้ำว่าคำตัดสินจะเกิดขึ้นในบ่ายของวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคม หลังจากตุลาการประชุมหารือกันเป็นรายบุคคล และรวมเป็นคำพิพากษากลาง ย้ำว่าไม่มีใครสามารถคาดเดาผลล่วงหน้าได้ แต่ทุกฝ่ายในพรรคพร้อมยอมรับคำตัดสิน แล้วก็ยืนยันว่าจะเดินหน้าตามกติกาค่ะ
เป็นไงสัญญาณชัดไหมเมื่อวานประชุมครม.นายกมาแบบซูมแต่วันศุกร์
ค่ะ
จะมาแบบ เข้ามาแบบเป็นตัวของนายกเลย
ใช่ค่ะ ก็จะมีการปรากฏตัวต่อหน้าสื่อนะคะ ที่ทำเนียบรัฐบาล แล้วก็นอกจากนายกรัฐมนตรีแล้วก็ยังมีสสจากพรรคเพื่อไทย แล้วก็รัฐมนตรีในสังกัดพรรคเพื่อไทยที่จะเดินทางไปร่วมฟังคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะ
นับถึงวันนี้เท่ากับว่าศาลสั่งให้นายกหยุดปฏิบัติหน้าที่เนี่ยกี่เดือนแล้วนะตัง
โอ้นับจากวันนี้น่าจะประมาณ 2 เดือนค่ะ
2 เดือนแล้วนะ 2 เดือนนะครับแล้วก็เดี๋ยววันศุกร์นี้มันออกได้แค่2หน้าเท่านั้นสำหรับการชี้ชะตาของนายกอิ๊งมีหน้าไหนบ้าง
ฉากทัศน์แรกนะคะก็คือศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายกอิงไม่ผิด โดยหากตุลาการศาลรัฐธรรมนูญค่ะมีมติเกินครึ่ง หรืออย่างน้อย 5 จาก 9 เสียง เห็นว่านางสาวแพทองธารไม่ได้ขาดความซื่อสัตย์สุจริต ไม่ได้กระทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง ผลที่ตามมาค่ะจะทำให้นายกแพทองธารกลับมานั่งเก้าอี้นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมได้อีกครั้ง ครม.ชุดปัจจุบันก็อยู่ต่อครบทีมค่ะ การเมืองเดินหน้าตามปกติ สภาและทำเนียบก็ไม่ต้องมีการโหวตเลือกนายกใหม่ แต่ว่าสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ อีกฉากทัศน์หนึ่งก็คือฉากทัศน์ที่2หากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่านายกรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่ง โดยหากศาลมีมติส่วนใหญ่เห็นว่านางสาวแพทองธารมีความผิดจริง จะส่งผลให้นางสาวแพทองธารถูกพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีทันที คณะรัฐมนตรีทั้งชุดก็จะพ้นจากตำแหน่งตามไปด้วย สภาผู้แทนราษฎรก็จะต้องมีการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่จากบัญชีแคนดิเดตที่เหลืออยู่ค่ะ สำหรับรายชื่อแคนดิเดตที่มีสิทธิ์ถูกเสนอนะคะ ได้แก่พรรคเพื่อไทย นายชัยเกษมนิติสิริ พรรคภูมิใจไทยก็คุณอนุทินชาญวีรกูลค่ะ พรรครวมไทยสร้างชาติมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรี และนายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ได้แก่นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ค่ะ ทั้งนี้การเลือกนายกคนใหม่นะคะ ก็อาจจะนำไปสู่การจับขั้วทางการเมืองครั้งใหญ่ ทั้งการเพิ่มหรือว่าตัดพรรคใดพรรคหนึ่งออกจากรัฐบาลเดิมค่ะ